สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ นักลงทุนมือใหม่มาทำความรู้จักกับหุ้นต่างๆ แบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน ว่าหุ้นนั้นทำธุรกิจอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังการรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ Origin ส่งบริษัทลูกบริทาเนีย บุกหนักแนวราบหลังเพิ่มเป้าครั้งที่ 2 9.3 พันล้าน ทยอยเปิด 5 โครงการรวด นางสุภลักษณ์จันทร์พิทักษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบริทาเนียจำกัด ในเครือบริษัท Origin Property จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าครึ่งปีหลังที่ผ่านมา 2562 ที่เหลือเตรียมตัวเปิดโครงการแนวราบอีก 5 โครงการ มูลค่ารวม 8,300 ล้านบาท โดยครึ่งปีแรกเปิดตัวแล้ว 1 โครงการ มูลค่า 1,050 ล้านบาท บริษัทบริทาเนียนั้นเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ทั้งนี้ตอนต้นปี 2562 นั้น บริทาเนียประกาศแผนพัฒนา 4 โครงการมูลค่ารวมกว่า 6,000 ล้านบาท แต่จากยอดขายที่ประสบความสำเร็จจึงมีการเพิ่มเป้าครั้งแรก มูลค่าโครงการเพิ่มเป็น 8,000 ล้านบาท ล่าสุดมีการปรับเป้าครั้งที่ 2 มูลค่าโครงการเพิ่มเป็น 9,350 ล้านบาท นายธำรงปลุกจิตสม กรรมการผู้จัดการบริทาเนียกล่าวเพิ่มเติมว่า แบรนด์บริทาเนียมีรากศัพท์มาจากสไตล์อังกฤษ จึงเป็นแบบบ้านสไตล์อังกฤษเจาะลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย อายุ 30-45 ปี รายละเอียด 5 โครงการได้แก่ 1. บริทาเนียบางนา สุวรรณภูมิ บ้านเดี่ยว บ้านแฝด 485 ยูนิต โครงการที่ 2 บริทาเนียบางนา กม. 42 บ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์โฮม 492 ยูนิต 3. บริทาเนียคูคตสเตชัน บ้านเดี่ยว บ้านแฝด 135 ยูนิต 4. บริทาเนียวงแหวนรามอินทรา บ้านเดี่ยว 278 ยูนิต 5. บริทาเนียสายไหม บ้านแฝด ทาวน์โฮม 294 ยูนิต ในด้านฟังก์ชัน พื้นที่ส่วนกลางนั้น มีสนามบาสเกตบอล เพราะว่ามองว่าการกีฬา การเล่นกีฬาและการออกกำลังกาย ที่สามารถเล่นพร้อมกันได้ทั้งครอบครัว โซน Co-working Space สนามเทนนิส และอื่นๆ ตัวอย่างคลับเฮาส์บริทาเนียสุวรรณภูมิ วางผังไว้ด้านหน้าโครงการ แสดงถึงความภาคภูมิใจของผู้อยู่อาศัย บางนาตราด กม.
42 ใช้รูปทรงหน้าจั่ว Double Volume Design เพิ่มความทันสมัยตอบโจทย์ลูกค้าคนรุ่นใหม่ บริทาเนีย คูเกอร์สเตชัน สไตล์อังกฤษยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เดินเรื่องด้วยการใช้โทนสีขาวตัดดำเป็นต้น ดังนั้น บริทาเนียจึงเป็นโครงการบ้าน อสังหาริมทรัพย์ สไตล์แบบใหม่ที่ตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี นับว่าเป็นโครงการบ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ประสบความสำเร็จได้ดีเลยทีเดียว และข้อมูลหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆ จากเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจด้วยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้รับข้อมูลสำหรับหุ้นตัวนี้ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการนำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยประโยคยอดฮิตว่า การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ